อีกหนึ่งหนุ่มค่ะที่เขาไปร่วมงานเดียวกัน แล้วก็เจอดราม่าสำหรับคุณบอยปกรณ์นั่นเองนะคะกลายเป็นอยู่ดีๆทัวร์มาลงที่เขาค่ะเพราะว่าคือคุณบอยเนี่ยเขาชอบไปแสดงความคิดเห็นหรือว่าไปเม้นใต้ภาพของยูทูบเบอร์คนดังไง
ยังไง ค่ะ อ่า
พี่จองกับคัลแลนนี่ก็ซึ่งเป็นหนุ่มเกาหลีตอนนี้ก็คือโอ้โหต้องให้เขาเนาะ
อ๋อ โหใจฟูมาก
ต้องยอมกระแสเขานะคะ ยูทูบ
จริง
คัลเลนเฮเบอรี่นั่นเองนะคะซึ่งเขาบอกว่าไม่ได้เป็นครั้งแรกด้วยที่เขาคอมเมนต์
นี่ไงพี่บอยคอมเมนต์ว่าจริงๆมันคือสีเขียวขอบั
มันคือสีเขียวคร บ
นี่เราต้องพูดเป็นภาษาพี่จองด้วย
ซึ่ง พี่จองเขาก็คอมเมนต์ตอบเขาก็พูดคุย่กันธรรมดาตามสไตล์แบบว่าดาราเขาคุยกันอะเนาะหลังจากนั้นไม่นานคุณผู้ชมเจอกระแสตีกลับว่าคุณบอยอะหิวแสง
ใช ค่ะ เอา
เราเจอที่งานเนาะแล้วก็ต้องถามถึงเรื่องนี้ว่าเป็นยังไงบ้างคุณบอยบอกเลยว่าเลือกที่จะปล่อยผ่านค่ะเรามีคอมเมนต์ที่แบบเจตนาเราไม่ใช่ไม่ดีอะ
อืม
เราก็อยากไปคอมเมนต์ขอบคุณที่เข้ามาบอกตักเตือนกันส่วนตัวเนี่ยไม่ได้คิดจะฟ้องแต่เลือกที่จะไม่ตอบโต้คนทำงานตรงนี้มันมีข้อจำกัดมากกว่าก็เข้าใจได้ในเรื่องนี้นะคะส่วนเรื่องร่วมงานกันนี่จะมีไหมถ้าเกิดคุณบอยจะไปเจอกับพี่จองกับคัลแลนเขาบอกว่ายังไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นนะส่วนตัวคือชอบในฐานะแฟนคลับส่วนแฟนสาวอย่างคุณเฟย์เนี่ยก็ไม่ได้ว่าอะไรกับเรื่องนี้คือคุณเฟย์ก็คงเห็นว่าคุณบอยโอเคยังไม่ได้แบบซีเรียสไม่ได้นอยอะไรก็เลยไม่ได้เข้ามาปลอบค่ะ
อืม อืม
ก็ความจริงผมก็ว่าเอาพูดกันจริง ๆ แล้วก็ทุกคนที่ คอมเมนต์เข้ามาเนาะผมว่ามันก็ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะออกความเห็นแหละ แต่ถ้าในมุมผมก็รู้สึกว่าการออกคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยก็ถ้ามันอยู่ในความพอดีก็ดีที่สุดใช่ไหมฮะก็ความจริงก็ต้องขอบคุณด้วยสำหรับคอมเมนต์ที่ บอกผมเข้ามาด้วยความหวังดีนะครับผมก็อันนี้ขอบคุณจริงๆนะครับผมขอบคุณที่แบบว่ามีการเตือนเข้ามาบอกการดีๆอะไรเงี้ยดีเลยเยี่ยมเลยครับขอบคุณมากๆครับผมก็เป็นคนคนหนึ่งที่เราแบบชื่นชอบศิลปินคนหนึ่งครับก็อย่างที่บอกไปเราคอมเมนต์ไปเราไม่ได้มีเจตนาอะไรไม่ดีอยู่แล้ว คือบางทีเราก็แค่อยากจะบอกว่าแบบบางคอมเมนต์มันเกินพอดีอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบอย่างคอมเมนต์ที่บอกว่าอ่ะเกาะกระแสอ่ะอย่างเงี้ยอ่ะบอกว่าผมไปเม้นเพราะว่าอยากเกาะกระแสอะไรอย่างเงี้ยผมก็อยากจะถามกลับไปเฉยๆว่า ผมไปเม้นแล้วผมมีงานมากขึ้นหรือเปล่า ผมไปเม้นแล้วผมมีกระแสมากขึ้นหรือเปล่า ก็ไม่ผมก็ยังทำงานเหมือนเดิม ทุกวันเท่าเดิมไม่ได้มีงานมากขึ้น ไม่ได้งานน้อยลงไม่ได้กระแสมากขึ้นไม่ได้กระแสน้อยลงผมก็เม้นเพราะว่าผมชื่นชอบเฉยๆเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องการเกาะกระแสมันก็ไม่ใช่อะไร